สวัสดีครับ ผม Super AI สอง สองหนึ่งสี่หนึ่ง นายอมร พันธุรัตน์ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง หก สิ่งที่ควรรู้ก่อนที่จะสร้าง เอ ไอ สำหรับทางด้าน Computer Vision ครับ ในเรื่องแรกที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือจะเป็นเรื่องของ float สามสิบสอง float หกสิบสี่ แล้วก็ Unsigned แปด บิต ถามว่า สาม อย่างนี้คืออะไร สาม อย่างนี้คือเป็น Data Type ในการสร้างรูปภาพออกมารูปหนึ่ง โดยในการสร้างรูปภาพต้องขอเท้าความก่อนว่า ในการสร้างรูปภาพเราจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วน คือส่วนของการคำนวณ แล้วก็ส่วนของการแสดงผลรูปภาพ โดยในส่วนของการคำนวณรูปภาพนั้น ในการสร้างรูปภาพรูปหนึ่ง คือเราสามารถใช้เป็น Data Type ชนิดใดก็ได้ที่มีอยู่บนโลกใบนี้ แต่ในการแสดงผลจะมีข้อจำกัดอยู่เล็กน้อย ก็คือว่าในจอมอนิเตอร์ทั่วไปที่ถูกใช้ในสำนักงานหรือตามบ้านเรือนต่างๆ จะเป็นมาตรฐาน True Tone หรือ สามสิบสอง บิตต่อ หนึ่ง พิกเซล ใน สามสิบสอง บิต หลังจากที่เราได้ยิน สามสิบสอง เราก็คงจะไปนึกถึง Unsigned แปด บิตเนาะ คือ Unsigned แปด บิต มันจะประกอบด้วยเลข หนึ่ง ถึง สองห้าห้า ซึ่งมันเป็นการบอกค่าสีใน Channel ต่างๆ ก็พอย้อนกลับไปเราไปดูกันที่เป็นเรื่องของมาตรฐาน True Tone ก็จะมี สามสิบสอง บิต ซึ่งก็คือมันจะมี Channel อยู่ สี่ Channel แต่ละ Channel ก็จะมีค่าเป็น Unsigned แปด บิต ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะเหมือนค่าสีทั่วๆไปที่เราเจอในแอปตัดต่อหรือแอปทั่วๆไปที่แบบอย่างเช่น สองห้าห้า คอมมา สองห้าห้า คอมมา สองห้าห้า จะเท่ากับสีขาว ก็จะเป็นมาตรฐานที่นิยมใช้กันในปัจจุบัน ดังนั้นก็เลยมีการนิยมใช้ Unsigned แปด บิต ในการแสดงผล และสิ่งที่ควรรู้ในเรื่องถัดมาก็คือ ในเรื่องนี้จะเป็นการเท้าความไปจนถึงเรื่องแรกในเรื่องของในมาตรฐาน True Tone ของจอคอมพิวเตอร์ทั่วไป จะประกอบไปด้วยสีทั้งหมด สี่ Channel ก็คือ R G B และ A โดยใน Channel R ก็จะเป็น Channel สำหรับสีแดง Channel G ก็จะเป็น Channel สำหรับสีเขียว แล้วก็ Channel B ก็จะเป็น Channel สำหรับสีน้ำเงิน ซึ่งก็เป็นการแบบพูดตรงตัวแบบทับศัพท์ภาษาอังกฤษลงมากันเลย ส่วนใน Channel Alpha จะเป็น Channel ที่บอกถึงการที่แบบความโปร่งใสของรูปภาพ โดยทุกคนน่าจะเคยเห็นไฟล์ พี เอ็น จี ที่เป็นไฟล์รูปภาพโปร่งใสไร้พื้นหลัง ที่นิยมนำมาตกแต่งในพวกสไลด์ต่างๆ ตรงนั้นก็จะเป็นการทำงานของ Channel Alpha โดยในแต่ละ Channel ก็คือจะประกอบไปด้วยเลข หนึ่ง ถึง สองห้าห้า เท่านั้น เนื่องจาก Data Type ที่ถูกใช้อยู่ก็จะเป็น Data Type ชนิด Unsigned แปด บิต โดยในเรื่องที่ สาม นี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการใช้รูปภาพในภาษา Python โดยในภาษา Python ในการอ่านรูปภาพหรือเขียนรูปภาพหรือสร้างรูปภาพเราจะมีตัวกลางที่มีชื่อว่า NumPy NumPy เป็น array หลายๆมิติ ที่ทำหน้าที่เก็บแต่ละพิกเซลของรูปภาพว่าแต่ละพิกเซลประกอบด้วยสีอะไรกันบ้าง ก็พอเราเก็บภาพพวกนี้ได้แล้วออกมาเป็นรูปแบบของ NumPy Array เราก็จะนำไปใช้กับโมดูลต่างๆ เช่น Matplotlib Pillow แล้วก็ OpenCV โดยจุดสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ OpenCV กับ Matplotlib เราจะมีการเรียงสีได้แตกต่างกัน โดย OpenCV จะเรียงสีเป็นรูปแบบ B G แล้วก็ R ส่วน Matplotlib จะเรียงสีเป็น R G แล้วก็ B ซึ่งเราจะเห็นว่าสอง Channel นี้มันก็จะสลับสีกัน คือสลับ Channel ระหว่างสีแดงแล้วก็สีน้ำเงิน เนื่องจากมันเป็นเหตุผลทางด้านความเร็วในการประมวลผล ดังนั้นเวลาผู้ที่เขียนโค้ดหรือจะจัดการกับรูปภาพโดยใช้ทั้งสองโมดูลนี้ร่วมกันจำเป็นต้องสลับ Channel ของสีแดงและสีน้ำเงิน ถึงจะสามารถทำประมวลผลในขั้นต่อๆไปได้ ในเรื่องที่ควรรู้เรื่องถัดมาก็จะเป็นเรื่องของไฟล์ภาพชนิดต่างๆ ซึ่งเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะพอเคยคุ้นหูกันบ้าง ยกตัวอย่างเช่นไฟล์ภาพ เจ พี จี พี เอ็น จี จี ไอ เอฟ แล้วก็ ที ไอ เอฟ เอฟ ซึ่งจะต้องพูดก่อนว่าไฟล์ เจ พี จี เป็นไฟล์ที่นิยมใช้ภายในเว็บไซต์ต่างๆ เพราะว่ามีน้ำหนักที่เบาหรือมีขนาดที่เล็ก แล้วก็ทำให้อัปโหลดและดาวน์โหลดได้ง่าย แต่ในทาง Computer Vision เราจะไม่ค่อยใช้กัน เนื่องจากว่าไฟล์ภาพ เจ พี จี จะเป็นไฟล์ภาพชนิด lossy ก็คือข้อมูลจะผิดเพี้ยนเวลาส่งออกไปยังคอมพิวเตอร์เครื่องต่างๆ ดังนั้นในทาง Computer Vision จึงนิยมใช้เป็นไฟล์ พี เอ็น จี ซึ่งไฟล์ พี เอ็น จี จะเป็นไฟล์ภาพชนิด lossless ก็คือในทุกๆพิกเซลจะค่าไม่มีวันเปลี่ยนแปลงได้เวลาส่งไปยังคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆ ส่วนไฟล์ภาพชนิดถัดมาที่ทุกคนน่าจะเคยพอได้ยินกันอยู่ก็คือไฟล์ภาพแอนิเมชันเล็กๆ หรือไฟล์ภาพ GIF ซึ่งไฟล์ภาพ GIF จะมีการเข้ารหัสสีแบบพิเศษ ซึ่งทำให้ไฟล์มันมีขนาดเล็ก แล้วก็นิยมใช้ในเว็บไซต์เช่นเดียวกัน และไฟล์ชนิดสุดท้ายก็คือเป็นไฟล์ภาพความละเอียดสูงที่สามารถเห็นได้ในอุตสาหกรรม Computer Vision เหมือนกันก็คือจะเป็นไฟล์ภาพชนิด TIFF ซึ่งไฟล์ภาพนี้ก็จะเป็นไฟล์ภาพชนิดที่ความละเอียดสูงมากๆ ก็ไฟล์ก็จะใหญ่มากๆเช่นกัน โดยในเรื่องที่ควรรู้เรื่องถัดมาก็จะเป็นเรื่องของไฟล์ภาพ GIF โดยเราจะมาไขความสงสัยในหัวข้อนี้กันว่าทำไมไฟล์ภาพ GIF ถึงเป็นไฟล์ภาพแอนิเมชันแล้วก็ยังไฟล์เล็กได้อีก ก็ในหัวข้อนี้เรามีคำตอบกัน ก็คือว่าไฟล์ภาพ GIF จะมีการเก็บข้อมูลแตกต่างจากภาพชนิดอื่นๆ โดยต้องพูดก่อนว่าไฟล์ภาพชนิดอื่นๆ คือจะเก็บรูปภาพเป็นแต่ละพิกเซล แล้วในแต่ละพิกเซลก็จะมีอยู่สี่ Channel อีกทีหนึ่ง ก็คือเก็บค่าสี แต่ในไฟล์ภาพ GIF มันจะเก็บสีในรูปแบบแตกต่างจากรูปภาพชนิดอื่นอย่างหนึ่งก็คือ มันเกิดจากสมมุติฐานที่ว่าในรูปรูปหนึ่งน่าจะมีพิกเซลหลายๆพิกเซลที่มีสีเป็นสีเดียวกัน โดยยกตัวอย่างเช่นลองสังเกตจากเสื้อผมตอนนี้นะครับ ก็คือจะมีสีแดงอยู่หลายๆพิกเซลมากๆ ถ้าเป็นไฟล์ภาพ GIF เขาก็จะเห็นเสื้อผมเป็นว่า เห็นสีแดงมีเยอะดังนั้นก็จะเก็บสีแดงถือเป็นเลขศูนย์ แล้วก็เวลาแทนในรูปภาพชนิด GIF ก็จะแทนตรงพิกเซลที่เห็นเป็นสีแดงน้ำหนัก ที่เป็นส่วนใหญ่ว่าเป็นศูนย์เสร็จแล้วก็ค่อยเอาไปเทียบในตารางว่าแบบอ๋อแบบเลขศูนย์นี้คือสีแดงเนาะ ก็ ก็จะทำให้แบบมีการใช้ขนาดไฟล์ที่เล็กลง จึงทำให้ไฟล์ภาพ GIF มีขนาดที่เล็กครับ และหัวข้อสุดท้ายที่เป็นเรื่อง basic ที่ควรรู้ก่อนที่จะทำการทำ Computer Vision ก็คือจะเป็นเรื่องของ การนำวิดีโอเข้ามาประมวลผล ในการใช้ Computer Vision ไม่ใช่แค่ว่าคอมพิวเตอร์สามารถประมวลผลได้แค่รูปภาพ แต่สามารถประมวลผลวิดีโอได้ด้วย เนื่องจากวิดีโอก็เป็นรูปภาพที่เอามาต่อกันด้วยความเร็วระดับหนึ่ง ดังนั้นวิดีโอก็ย่อมสามารถเอามาคำนวณเหมือนรูปภาพได้ ดังนั้นใน ทางภาษาโปรแกรมคอมพิวเตอร์เราก็จะมี โมดูลที่ชื่อว่า OpenCV สำหรับการจัดการกับรูปภาพและวิดีโอทาง Computer Vision และ OpenCV ปกติ ที่ในหัวข้อก่อนที่บอกมาก่อนหน้านี้คือจะเห็นว่าแบบใช้ในตัวอย่างรูปภาพเนาะแต่ใน หัวข้อนี้ก็จะบอกว่า OpenCV สามารถใช้กับวิดีโอได้เช่นกัน โดย OpenCV จะแตกวิดีโอออกมาเป็นเฟรมเฟรมเพื่อที่จะเอามาคำนวณเหมือนเป็นไฟล์ภาพปกติ โดย OpenCV มีความสามารถที่ flexible มากก็คือสามารถยืดหยุ่นได้ง่าย ก็คือในการเปิดกล้องของ OpenCV จะสามารถเปิดกล้องได้จากหลาย ๆ ส่วนมาก ยกตัวอย่างเช่น สามารถเปิดกล้องได้จากเว็บแคม หรือไม่ก็ประมวลผลวิดีโอมาจากไฟล์วิดีโอที่เราดาวน์โหลดมา หรือไฟล์วิดีโอผ่านทางอินเทอร์เน็ต หรือเป็น Real Time Protocol พวกที่เป็นไฟล์กล้องวงจรปิดที่ถ่าย stream ภาพมาตลอดเวลา แล้วก็มาประมวลผลก็สามารถทำได้เช่นกันภายในโมดูล OpenCV ครับ ซึ่งก็ถือว่าโมดูล OpenCV ก็เป็นโมดูลที่ สามารถใช้ประโยชน์ทางด้าน Computer Vision ได้อย่างมากมายครับ ก่อนที่จะจบวิดีโอนี้ก็จะขอบอกไว้ว่าก่อนว่าสิ่งที่พูดไปทั้งหมด หก ข้อก่อนหน้านี้จะเป็น หก ข้อที่เป็นพื้นฐานที่จะสามารถต่อยอดในการทำโปรเจกต์ Computer Vision ที่มีความ ซับซ้อนและมีความล้ำสมัยได้มากขึ้นยกตัวอย่างเช่นการตรวจจับเหรียญที่อยู่บนโต๊ะ แล้วนับจำนวนเงินว่ามีทั้งหมดกี่บาท การสแกน คิว อาร์ Code การทำ เอ อาร์ การ อ่านป้ายทะเบียนรถ การตรวจสอบพื้นที่ที่จอดรถว่าว่างหรือไม่ แล้วก็ยังสามารถใช้ได้แม้กระทั่งในโรงงานอุตสาหกรรมที่แบบเช็คว่าสายพานชนิดนี้มีของผ่านไปแล้วกี่ชิ้นเช่นกัน ก็ สามารถสรุปได้ว่า Computer Vision สามารถใช้ในแขนงงานที่หลากหลาย แล้วก็ Computer Vision ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดก็ หากตั้งใจแล้วก็จะสนุกไปกับมันได้ครับ สวัสดีครับ